เคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฟิร์นเองค่ะกันอีกนะคะ โอเค ตอนนี้นะ เราก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ แบบไม่ได้ลงนานสุดๆไปเลย วันนี้ก็มีโอกาสที่ได้มาลงคลิปนะจ๊ะ เพราะว่าสอบเยอะมาก ตอนนี้ก็จะสอบแล้วว่า อืม สอบไปแล้วแหละวันหนึ่ง นี่นะคะ เราก็จะมาเล่นแบบเออ อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันในเรื่องราวนี้
ไม่ได้อ่านหน้าปก
แต่ว่าเอาละวันนี้เชิญหมอบีมาก็อยากจะคุยยาวๆนะครับ เรื่องราวในชีวิตของหมอบี
อ๋อมึงเล่นแล้วกูตกใจ
หมอที่วันนี้ได้มีความ
โอเค
สามารถพิเศษที่หลายคนรู้จักหมอบี
เดี๋ยวเรานะจะรอเวลานะทุกคน
ทูตสื่อวิญญาณเนี่ยมันเริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับหมอบีครับ
ให้มัน ให้มันโอเคนะ ทำไมเหมือนไม่ค่อยมีคนเลย
เริ่มเหรอ ก็จริงๆชอบทุกคนรู้จักครับ
มันก็มีนะอ๋อเขาเล่นกันอยู่
ผมยังจำคนไม่ได้เลย อืมถ้า
ก็ดูดูคนอื่นไปนะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับก็ตั้งแต่เด็กๆก็ตั้งแต่แบบ
โห นั่งกินไอติมยังสบายเลยอะ
เด็กๆแบบมีการไหว้ตรุษจีนสารทจีน ไหว้แบบผีแม่ย่าแบบเด็กๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบแบบเหมือนตอนเด็กๆแล้วเราก็ไม่รู้เราก็ชอบแบบวิ่งไปบอกพ่อบอกแม่ว่า ไข่จะบินมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ก็จะชอบมีเรื่องจุกจิกจุกจิกว่าเออเดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่มาบอกเราแล้วเราก็จะไปบอกญาติคนนั้นบอกคนนี้ว่าอะไรอย่างเงี้ย คือที่เราไม่คิดอะไร เริ่มตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ ผมก็จำความไม่ได้นะครับ แต่ว่าจำไม่ได้แต่คุณแม่มาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ประมาณห้าหกขวบก็ก็มีอะไรพวกนี้ละ
คือตอนที่เราเป็นเด็กอะสิ่งที่มาบอกเราอะเราก็ไม่รู้หรอกนี่วิญญาณถูกไหมอาจจะเป็นแบบอยู่ๆมีคนมาบอก ขอกินหน่อย
คือมันก็เหมือนรู้ว่ามันไม่ใช่คนนะ
อ๋อเหรอ
แต่มันเหมือนกับว่าเรา
ได้ตัวอะไรได้ตัวอะไร
เราอาจจะแบบเห็นปกติเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า
ให้ได้กระต่าย
อ๋ออันนี้ไอ้นี่นี่คือผีแล้วมันต้องน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมาก
เราก็เห็นเป็นปกติ แต่เรารู้แหละว่าสิ่งนั้นไม่ใช่คน
คือเราจะแบบ
แต่ไม่ได้กลัวอะไร
โห นี่ก็ตามตัวง่ายอะดี
ไม่ ได้กลัว ไม่ได้
โอเค งั้นจัดสาวสีลุ้งไปเลย
สมมุตินะ ที่ดูหนังเรื่องหนึ่งเรื่อง Sixth Sense ที่มีเด็กคนหนึ่งที่แบบ
จะดับเอาแบบนี้แทน
I see dead people I see dead people แบบนั้น
น้อยมาแล้วน้อยมานี่น้อย
คือเหมือนว่าเด็กคนนี้เขาจะเห็น วิญญาณอยู่ร่วมกับคนทั่วไป
ไปนอนห้องแอร์เย็นๆดีกว่า
คนนี้เป็นมนุษย์ เดินมาปกติแต่คนนี้เป็นวิญญาณ
เปิดแอร์เย็นๆแล้วนอนในห้อง
เดินมามีเลือดเลือดบางทีรถชนมาในหนังเรื่องนั้นนะ
เข้าไปในห้องเย็นๆดีกว่าสี่ทุ่มแล้ว
เข้าห้องแล้วนะแม่ก็เข้าแล้วนะ
บอก
โอเคค่ะทุกคน
สี่ทุ่มแล้วกู
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
ก็มาเล่าให้แม่
เพราะว่าเวลาสั้นมันต้องเข้านอนละบ๊ายบาย
ผมเจอนี่นี่นี่มาก็เล่า
พ่อไปแปรงฟันได้แล้วลูก
คุณแม่ก็เริ่มรู้ว่าเรา